สวัสดีครับ พี่อ้นครับรถบ้านโลมาน้อย คันนี้ ALTIS หนึ่งจุดหก อี นะจ๊ะ หนึ่งจุดหก อี ปี ศูนย์เจ็ด แท้ๆ ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวใดๆ ทั้งสิ้น อย่าเพิ่งเชื่อครับ เราไม่ใช่ญาติกัน ญาติกันแม่งยังหลอกกันเนาะมาดูของจริงเลยดีกว่า เชิญครับ มาเริ่มจากเปิดฝากระโปรงเลย อย่างที่ย้ำเลยนะครับ เมื่อกี้ปี ศูนย์เจ็ด แท้ๆ นะจ๊ะโฉมโฉมเนี้ยตัวสุดท้ายเลย ศูนย์เจ็ด แท้ เครื่อง พันหก อ่ะ ไม่เคยติดแก๊สอะไรทั้งสิ้น ดูครับทรงซอกอะไรต่างๆ ตะเข็บต่างๆ เดิมๆครับ ฝากระโปรงต่างๆ เดิมๆ นี่ เอามือเคาะเรียบร้อยนะครับ รูกลม นั่นแปลว่าไม่เคยโดนจิ้ม โดนทิ่ม โดนกระทงกระแทกหาเหวอะไรทั้งนั้น นะจ๊ะ อ่ะทรงซุ้มครับ แห้งๆครับ อ่ะไว้ถ่ายคาน ถามว่ามันไม่ได้ใหม่ไม่ได้สวยเท่าเท่ากับรถพวกปี สิบเจ็ด สิบแปด ที่เต็นท์หลักๆเรามีหรอก แต่ถามว่ากับปี ศูนย์เจ็ด สภาพนี้โคตรเทพครับ เอาละไม่ต้องเสียเวลาต่อมา เชิญครับ อ่ะโอเล่ถ่ายยางที Dunlop ปี สิบแปด นะครับ โอเค มาต่อต่อ เชิญครับ นี่ครับ แกะให้ดูแบบนี้เลย ไม่ใช่แค่คันนี้หรอกครับ แกะแม่งทุกคันครับ เพราะอะไรครับ ลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัด ลูกค้าบางคนเก็บตังค์มาทั้งชีวิตครับ ไม่สมควรถูกผู้ขายนะ มาหลอกอะไรกัน โชว์ให้ดูแบบนี้เพราะอะไร เดิมๆ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาต่อครับ เฮ้ยโอเล่ถ่ายน็อตทีวะ นะครับ คุยกับโอเล่ไม่ต้องสุภาพมากครับ แต่คุยกับลูกค้านี่แทบกราบ ไอโอเล่มึงถ่ายยังเนี่ย <laughs> ต่อครับ นี่ครับ เห็นปะเออมามาถึงไอโอเล่เห็นนะครับ ลูกค้าคงต้องเห็นครับ โอเล่เข้าไปถ่ายมุมใน อ่ะเชิญครับ และเดี๋ยวพี่อ้น ระหว่างน้องถ่ายภายในพี่อ้นเปิดท้ายรอเลย อ่ะถ่ายต่างๆตามสบายครับ เชิญครับ ขออนุญาตจริงๆจะบอกว่าจะรีวิวตอนเย็นแต่เออไม่เป็นไรขี้เกียจ ดันลอปครับปีสิบแปดแท้ๆครับ อ่ะดูนี่ต่ออ่ะหลายๆคนต้องกลัวครับเอาติดนี่เจ้าพ่อแห่งแก๊สอยู่แล้วนะครับคันนี้เดิมๆไม่เคยแก๊สและที่สำคัญที่สุดไม่เคยชนหาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับนี่ดูซีลครับ ซีลโรงงานต่างๆครบถ้วนหมดนึกภาพออกไหมสมมติถ้าเกิดรถมันตู้มมาอย่างน้อยเวลาทำเนี่ยทรงซีลต่างๆรับรองยังไงก็ไม่เหลือครับนะครับโอเค อ่ะปิดปิดปิดแรงหน่อยปิดแรงหน่อยมาต่อ ที่เห็นนี่เหงื่อหรือน้ำตาไม่รู้นะครับโคตรร้อนเลยครับอ่ะต่อครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมโอเค อ่ะถ่ายบงเบาะตามสบายโอเล่ และเดี๋ยวไปดู เหลืออะไรวะอ๋อคนขับ อ่ะเชิญครับ อ่ะ นี่ครับเหลือบานสุดท้ายละมา เออก่อนไปสูงโอเล่ก้มต่ำก่อน นะครับสงเสาต่างๆเดิมสนิทเลยนะน็อตไม่เคยมีแกะเลยนะอ่ะดูครับ ผมขายรถอ่ะเชิญครับ นี่ครับเห็นไหม โอเคอ่ะโอเล่ไปหน้ารถ อ่ะถ่ายเลขไมล์ถ่ายภายในนะอะไรต่างๆตามสบายครับ โอเล่ไปรอที่หน้ารถเลย แจ้งราคายัง ยังไม่ได้แจ้งเนาะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทเน็ตเน็ต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทเน็ตเน็ต นะจ๊ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทเน็ตเน็ตกำตังมาหมื่นสี่ส่งหกปีเดือนละเอ้ยโทษทีส่งห้าปีห้าปีนะส่งห้าปีเดือนละเดือนละ เดือนละ สี่พันสองร้อย บาท ส่งห้าปีเดือนละ สี่พันสองร้อย โอเค นะจ๊ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับขายรถสวยในราคาสมเหตุสมผล หลายท่าน อาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะครับอาจจะเป็นแค่ชนกลุ่มน้อยในสังคมไทยนะครับอยากได้รถสวยอยากได้รถดีทุกคนเหมือนกันครับทุกคนเหมือนกันหมดแหละผมก็เหมือนกันนะแต่อยากได้เอาราคาที่ต่ำเวอร์เวอร์ พูดง่ายๆอยากได้รถสวยราคารถคว่ำตายฉะนั้นครับถ้าอยากได้รถสวย ราคารถคว่ำตายที่ผมไม่มีนะครับบอกก่อนเลยครับ อยากได้รถคว่ำตายราคารถคว่ำตายไปหาตามหลังสอนอนะจ๊ะเบอร์โทรพี่อ้นครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ศูนย์ค้าขายรถสวยในราคาสมเหตุสมผลพร้อมซื้อจริงโทรมากดเพจนะครับรถบ้านโลมาน้อยกด Google รถบ้านโลมาน้อยนะจ๊ะชื่อเต็นท์รถไม่ให้ชื่อสวนสัตว์เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้าเลขศูนย์ สี่ตัวสวัสดีครับ